สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านๆนะครับ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆนะครับทำเมนูลาบหมูนะครับลาบหมูสูตรโบราณนะครับ อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการรวนหมูครับผม รวนให้หมูเรามันสุกนะครับ สุกพอนุ่มๆนะครับไม่ต้องสุกจนแข็งจนเกินไปนะครับ ครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นหนังหมูนะครับที่เราจะเอาไปต้มนะครับเราจะเอาไปต้มเพื่อที่จะใส่กับลาบนะครับ แล้วก็ เปิดไฟตั้งหม้อให้น้ำมันเดือดนะครับ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วก็ใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือป่นลงไปนะครับ พอน้ำเดือดได้ที่นะครับ เราก็จะใส่หมูลงไปนะครับใส่หนังหมูลงไปนะครับ ใส่หนังหมูลงไปต้มนะครับ ต้มให้หนังหมูเรามันสุกนะครับ พอหนังหมูสุกได้ที่นะครับ เราก็จะเอาไปหั่นนะครับหั่นแล้วก็เอาไปใส่ลาบนะครับ โอเคครับอันนี้ก็หนังหมูเราก็ สุกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ จะไปหั่นกันครับผม จะไปหั่นหนังหมูกันครับผม หั่นใส่กับลาบนะครับ จะทำลาบหมูนะครับสูตรโบราณนะครับ จะไม่มีเครื่องในนะครับจะมีแค่ หมูสับแล้วก็หนังหมูนะครับ เป็น เมนูบ้านๆนะครับ เราก็หั่นหนังหมูเราใส่กับ หมูที่เรารวนนะครับ รวนหมูให้สุกไม่ต้องสุกจนแข็งนะครับ ถ้าหมูเราแข็งเกินไปมันจะไม่อร่อยนะครับแล้วก็ รวนพอหมูเรามันสุกพอปานกลางนะครับ แต่ก็ สุกนะครับผมไม่ถึงกับดิบไม่ได้ดิบนะครับแต่ว่า สุกให้หมูเรามันนุ่มนะครับ หั่นหนังหมูเป็นชิ้นบางๆนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่กันกับ หมูที่เรารวนนะครับหมูสับ ที่เรารวนสุกเรียบร้อยนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาเตรียมนะครับเตรียม พวก ผักเครื่องเคียงนะครับที่จะใส่กับลาบนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นต้นหอมนะครับหอมป้อมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมแล้วก็มี ผักชีฝรั่งนะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับประมาณนี้นะครับ เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆครับผมสูตรโบราณนะครับ อร่อยแน่นอนครับผม โอเคครับเตรียมผักเรียบร้อยนะครับก็จะเป็น หอมแดงซอยนะครับ แกะเปลือกหอมแดงออกแล้วก็นำไปล้างน้ำนะครับแล้วก็ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับซอยเป็นชิ้นบางๆนะครับประมาณนี้นะครับผม ใส่เยอะก็หอมนะครับผม อร่อยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะหั่นใบมะกรูดนะครับ ขาดไม่ได้ครับผมลาบใบมะกรูด ดับกลิ่นคาวแล้วก็มีความหอมนะครับ ของใบมะกรูดนะครับผม ทำกินแบบบ้านๆง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เคยทำนะครับ ก็เอาสูตรนี้ไปทำกินนะครับผม อร่อยแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกสดนะครับ พริกแดงจินดานะครับผม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ใส่กับลาบนะครับ เพิ่มความ จัดจ้าน เผ็ดร้อนนะครับผม โอเคครับ ครับผม ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนการทำลาบนะครับ ปรุงลาบนะครับ หลังจากที่เรา เตรียมเครื่องเรียบร้อยนะครับผม ก่อนอื่นก็จะใส่ พริกป่นลงไปนะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยขึ้นอยู่ที่เราต้องการนะครับผม ผมจะใส่ไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ข้าวคั่วนะครับ ใส่เยอะๆหอมๆครับผม อร่อยครับ พริก 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ข้าวคั่ว 2 ช้อนโต๊ะนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ผงชูรสนะครับ ผงนัวนะครับผมใส่ไปประมาณ 1 ช้อนชานะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะครับ ไม่ต้องซีเรียสครับผม อันนี้ก็จะเป็นรสดีนะครับ จัดเต็มเครื่องนะครับผม เครื่องปรุงจัดเต็มแล้วก็จะมีน้ำปลานะครับ เพิ่มความนัวนะครับผม จะมีน้ำปลานะครับ ใคร กินเค็มกินจืดก็ แล้วแต่เราครับผม ปรุงรสตามใจเราเลยนะครับ ผมจะใส่ไปประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ช่องครัวบ้านๆนะครับ เป็นช่อง กินเที่ยวสนุกสนานเฮฮาครับทำกับข้าว อยู่แบบวิถีชาวบ้านนะครับผม คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะใส่ใบมะกรูดซอยนะครับ เพิ่มความหอมดับกลิ่นคาวนะครับผม แล้วก็จะบีบมะนาวนะครับ มะนาวลงไปนะครับผม ใครที่ชอบเปรี้ยวมากก็ ใส่สัก2 ลูกนะครับ 2 ลูกถึง2 ลูกครึ่งนะครับ ผมก็จะใส่ไปประมาณ 1 ลูกนะครับ แล้วเรามาชิมดูนะครับว่าเปรี้ยวหรือยัง ถ้าไม่เปรี้ยวเราก็เพิ่มนะครับ แล้วก็ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คนให้เครื่องเข้ากันดีนะครับ กับเนื้อหมูนะครับ แล้วก็ใส่ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะใส่หอมแดงซอยลงไปนะครับ แล้วก็ พริกแดงจินดานะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะครับ ผมใส่ไปกับลาบนะครับ ลาบหมูสูตรโบราณนะครับ สูตรนี้อร่อยครับผม รสชาติก็ เผ็ดนัวเปรี้ยวนะครับ ก็เหมือนกับ ลาบบ้านงานนะครับ ผมทำแบบนี้นะครับ อร่อยแน่นอนไม่มีเครื่องในนะครับ ไม่มีตับไม่มีไส้นะครับ ชิมดูครับผมว่ารสชาติ ได้หรือยังนะครับ เผ็ดเปรี้ยวนัวได้หรือยัง ถ้าไม่เปรี้ยวก็ ผมจะเพิ่มมะนาวลงไปนะครับ ประมาณ ครึ่งลูกนะครับ จะมีรสชาติเผ็ดนัวเปรี้ยวนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผมก็จะใส่ต้นหอมผักชีนะครับ ที่ หั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยครับผม โอเคครับ เราไปจัดใส่จานดูครับผมว่าหน้าตาสีสันจะเป็นยังไงนะครับ ลาบหมูสูตรโบราณนะครับผมโอเคครับไปกันเลยครับ โอเคครับทีนี้เราก็มาจัด ลาบหมูนะครับ ใส่จานครับผมก็จะมีผัก กาดนะครับ แล้วก็มีพริก มีกระเทียมมีมะเขือนะครับ แล้วก็ มีข้าวเหนียวด้วยครับผม ข้าวเหนียวนึ่ง นุ่มๆนะครับร้อนๆข้าวเหนียวใหม่นะครับ จัดจานก็ จัดสไตล์แบบ บ้านๆนะครับ กินแบบบ้านๆนะครับ อยู่กินแบบง่ายๆครับผม อย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เคยทำนะครับก็เอาสูตรนี้ไปทำกินครับผมทำกินได้ทำขายรวยครับผม ใครๆก็ทำได้นะครับ มีผักกาดผักกวางตุ้งนะครับกวางตุ้งอ่อนนะครับ มีพริกแดงจินดามีมะเขือกระเทียมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวใหม่นะครับ นึ่งใหม่ๆ เพิ่งจะ เอาลงมาครับผมร้อนๆนะครับนุ่มๆ กินกับลาบหมูเรานี่สุดยอดครับผม เป็นเมนูอาหารอีสานพื้นบ้านนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ ช่องครัวบ้านๆนะครับผม เป็นลาบหมูสูตรโบราณนะครับ อร่อยแน่นอนครับผม รสชาติ เผ็ดเปรี้ยวนัวครับ ลองทำกินดูครับ ทำไม่ยุ่งยากนะครับผม ถ้าใครไม่เคยทำก็ ลองทำเลยครับ ตามสูตรนี้เลยนะครับผม ตามขั้นตอนเดียวกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องครัวบ้านๆนะครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับเมนูใหม่ๆ กับครัวบ้านๆ วันนี้สวัสดีครับ